สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
ดาบพิฆาตอสูรและแล้วเล่มสุดท้ายก็เดินทางมาถึงสักทีนะครับพวกเรา ตัดไว้แล้วนี่ นี่มันวงการบันเทิงวงการบันเทิงจัดๆอ่ะเดี๋ยวนี้เราจะมา unbox เล่มสุดท้ายนะครับผมที่เป็นเซต Premium Limited เอ้ย ไม่รีมั้ง ไม่รีแหละ Edition นะครับผมของดาบพิฆาตอสูรเล่มที่ 23 นะครับ นี่มาแล้ว ดาบพิฆาตอสูรเล่มที่ 23 การเวลา มันพาอะไร
เวลา
การเวลามันผ่านเหล่าชีวิตที่
มันผ่านเหล่าชีวิต
การเวลาผันผ่าน
ต้องส่องประกาย อ้าว
เออ
ดาบพิฆาตอสูรเล่มที่ 23 การเวลาผันผ่านเหล่าชีวิตที่ส่องประกาย ฉบับพิเศษแถมของ limited อ๋อ limited เหรอ ไม่ใช่สั่งได้เรื่อยๆหรอ ก็เห็นเล่มอื่นสั่งได้เรื่อยๆเลยนี่ standee พร้อมลายเซ็นตั้งโชว์เค
เฮ้ย
ลายเซ็นของอาจารย์โคโยฮารุ
โอโยฮารุ
อ๋อ ลายเซ็น
ลายเซ็น
เนซึโกะจัง
อะไรเป็นซิโคนเหรอ
แกะอย่างไรใช่เหรอ
นี่
ใช่แหละ มั้งมัน นี่ อันนี้ นี่ รออ่านสักทีนะตอนจบ เพราะว่าไม่เคยอ่านเลย เรามาดู standee ดีกว่า เพราะว่าหนังสือ มัน อุ๊ย
หนักจัง
อุ๊ย อ้อ มันหนากว่าเดิมนี่
โอ้โห
ว้าวเลย มันหนา
และราคาก็เพิ่มอีก5 บาท
ใช่5 บาทก็นี่แหละ ราคามันจะไม่โดดไปกว่านี้แล้วนะครับ เพราะว่ามันเล่มสุดท้ายแล้ว เรามาดูของแถมเล่ม 23 ฉบับพิเศษ standee ตั้งโชว์ ดาบพิฆาตอสูร นี่ อุ๊ย ลืมเลยอะว่าไม่ เพื่อให้มัน ไม่งอแต่ว่าไปแล้วเรียบร้อย ดอกแรก
ลืม ว่ามันขืนค่อยหนึ่ง
เฮ้ย
นั่นมันอะไรนะ
สวยจริงๆเลย ไม่ใช่ อยู่ด้านนี้ ใช่ ด้านนี้แหละ
มันอะไรนะ
เราต้อง
อะไรนะ
ใช่ ดูดีนี่ ไม่มีลูกไม้ ไม่มีปกเล็กๆน่าเกลียด นี่ อุ้ยไม่อยากแกะเลยอะแต่ว่าก็ต้องแกะ เพราะมันเป็นอะไรวะ
เป็นพัสดุ
เป็นเหมือนเขียงเลยอะ
ที่สวย
สวยจริง
คืออะไรอะตั้งไงอะ
ตั้งแบบนี้ไง เราแกะอันนี้ออกมาใช่ไหม
จับเสียบปุ๊บ
อุ้ยแต่มัน
โอ้
อ๋อ นี่มันมีสกอตเทป กูก็โง่จริงๆเลย
เอ๊ะ เอ๊ะ
เฮ้ย
ทำไมออกมาสินะ
เอ้า
เอา อ๋อ มันต้องลอกออกมาแบบนี้เลยสิใช่ไหม
ตกใจเลยนะเมื่อกี้
มันคืออะไรมันเป็นสติกเกอร์เหรอ สติกเกอร์เหรอเหนียวปะ
นี่
ไม่
ออกมาแบบนี้ด้านนี้ที่เป็น เฮ้ยมันเป็นลาย ลวดลายที่เป็นดอกฟูจิ
ฮะ
นี่ไงดอกฟูจิ
เหรอ
ใช่แล้วก็ เงียบ
เฮ้ย
เป๊ะ
เวอร์
เข้าไปดูในคอมเมนต์ของเพจที่แบบว่าเพจเขาแชร์อันนี้มาใช่ไหม ว่าใครได้ของแล้วบ้างเพราะว่าเพิ่งส่งวันนี้ แล้วก็มีคนเข้าไปเม้นต์แบบว่า ใส่ตรงนี้ไม่ได้เพราะว่ามันรูมันไม่พอดีกับตัว standee ที่ตั้งเอาไว้อะแล้วเขาก็มีคน fail อยู่เหมือนกันแต่เราก็ไม่ fail เราตั้งได้นี่มันสวยมากเลยและไหนลายเซ็นอะ
นี่หรือเปล่า
ใช่เหรอเขาเซ็นกันอย่างนี้เลยเหรออันนี้เขาใช้ลายเซ็นเหรอ
แล้วแต่คนไง
อาจจะเป็นแบบว่าเหมือน
โอ้ย
โอเคครับ ราคาเท่าไหร่วะ
ราคาทั้งหมดนะ เท่าไหร่
แล้ว นี่ไง
เออราคาอยู่นั่น
เท่าไหร่ อะไรอันนี้อ่ะ
ราคา380 บาทได้อันนี้มา อ่ะ380ลบ85ก็เท่ากับ295 บาท อันเนี้ยไอเนี้ย295 บาทว่าคุ้มไหมว่าสวยมากนะ
เอาพี่ส้มไม่ได้ standee เหรอ
ไม่สั่ง
อ๋อ
เอา
อ๋อมีแบบต้องสั่งกับไม่สั่งเหรอ
มีแบบธรรมดากับแบบ ฉบับพิเศษ
อินเทอร์เน็ต
ฮะ Internet Edition อะไรนะ <laughs> Internet Edition เนี่ย
ชื่อตอน
การเวลาผันผ่านเหล่าชีวิตที่ส่องประกายนี่เป็นไงให้ชื่นชมกันอีกทีนึง มันดูจะไม่มีอะไรนะแต่ว่ามันก็เป็นของที่เป็น Official ไม่ว่าจะเป็นของไทยทำเองก็ตามหรือว่าของญี่ปุ่นก็ตามแต่ก็จริงๆก็อยากได้ที่เป็นตัว figure ของเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นเหมือนกันนะนึกว่าแบบที่เป็นเวอร์ชันฉบับพิเศษพรีเมียมอะไรเงี้ย มันจะสุ่ม figure ว่าได้ตัวไหนสรุปเมื่อวันก่อนพี่ต้อมลงคลิปใช่ไหมแล้วก็ unbox ให้ดู เฮ้ยมันได้ครบทุกตัวเลยว่ะ แล้วแบบ อย่าง ดี <laughs> มันก็น่าสะสมดีเหมือนกันนะแต่ว่า อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ เราสามารถเอาไปตั้งไว้ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ พอเอาหนังสือมาวางอย่างเงี้ย มันก็จะล้ม <laughs> อะไรพูด
อะไรอ่ะ
นี่ไงดูนะ เราวางหนังสือแบบนี้ใช่ไหม หนังสือก็จะล้ม <laughs> เอาไว้ตั้งโชว์นะไม่ใช่เอาไปคั่นหนังสือนะทุกคนนะ แล้วเล่มหนามากเลยเนี่ยต้องแบบ เคลียร์ตู้ แก่แม่ง ดูปกใน ปกในคือ
ครบทุกคน
ทันจิโร่
เซนิสึ
เซนิสึ
อินุสุเกะ
อินุสุเกะแล้วก็ นี่สโคจ้า
เสียงเป็นอย่างนี้จริงเหรอ
เฮ้ยเปิดหน้านี้แล้วรู้สึกขนลุกนะ
เป็นครอบครัวของทามาโดะ
เพราะมันเป็น
ครอบครัวทามาโดะ
ทามาโดะที่เป็นแป้งอะ เอา อันนั้นมันโคโดโมะ อ่ะสรุปสั้นๆเลยนะใครที่ยังไม่ได้ซื้อไอ้ฉบับพิเศษเนี่ยดาบพิฆาตอสูรก็ไปรีบซื้อซะถึงจะ pre-order แต่ว่ายังไงอ่ะมันก็มีให้ซื้ออยู่ดีแหละหรือเปล่าวะอันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่าเล่ม20 21 22เนี่ย ไอ้ที่เป็นฉบับพิเศษมันก็ยังมี กูจะพูดอะไรเนี่ย เพราะไอ้เล่ม20 21 22อ่ะ ถึงฉบับพิเศษ ไอ้เล่ม20 21 22เนี่ย เพราะว่าไอ้เล่ม20 21 22เนี่ยที่บอกว่าเป็นฉบับพิเศษ ให้ pre-order สุดท้ายมันก็มีขาย ในเว็บอยู่ดีอ่ะ ก็ไปตามซื้อเก็บกันนี่ไงพอเราอัดใช่ไหมวันนี้เวลา19 นาที
เที่ยงคืน 19
เที่ยงคืน 19 นาที
ก็เวลา19นาทีเที่ยงคืนไง เที่ยงคืน19นาทีวันที่3ก็คือเที่ยงคืน19นาทีพี่ต้อมก็รีวิวดาบพิฆาตอสูรเวอร์ชันไทยเรานี่
ได้พร้อมกัน
นั่นแหละไม่ต้องดูปิดคลิปไปดูพี่ต้อมไป หยอกหยอกหยอกจะบอกว่าถึงมันจะไม่ใช่ figure ที่แถมมาเหมือนตามฉบับเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นเงี้ยแต่มันก็ควรค่าแก่การซื้อเก็บมากเลยนะ เราตั้งเหมือนตั้งรูป คนในครอบครัวของเราแต่จริงไม่ใช่ ก็พูดไปเรื่อยอีกแล้ว นั่นแหละครับไปซื้อไปหากันได้ที่เว็บ siamintershop.com นะครับ380 บาทเฮ้ยไม่มีอะไรวะไปเถอะไปนอนฝันดี